ต่อมาทันไหมลูก การตอบเร็วตอบถูกมีผลต่อคะแนนนะคะ อ่าหมดเวลา ดูซิดูในหน้าจอของเราซิตอนนี้หนูแผนแดงเจ็ดอายุสามลูกอ่าคะแนนเรามาลูกห้องของเราจะเป็นห้อง T S A R อ่า T S A R J R หนึ่งศูนย์สองก็คือห้อง อ่าตอนนี้สามหนุ่มเมืองเขมรเข้ามาแล้วกลุ่มไหนลูกกลุ่มไหนมาเร็วมาไวถ่ายรูปรับไปก่อนหนึ่งดาว อ่า ลิงแก๊งแก๊งลิงเผือกรับไปก่อนหนึ่งดาวเรามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดกลุ่มเนาะ แล้วกลุ่มที่สามเข้ามาเอ้าไม่มีรูปอ่ะรูปไปไหนแล้วแต่มาไวให้ไปหนึ่งดาว ฮะ ดาวหกคลิกไปแล้วลูกคลิกไปแล้วอ๋อมันเด้งมันเด้ง แหมไม่ได้เลยนะทวงตลอดอ่า กลุ่มที่สี่เข้ามาหวานออมอุมาอ้าวถ่ายรูปสวยให้ไปหนึ่งดาว หนึ่งสองสามสี่สี่กลุ่มอีกสามกลุ่มดาว ให้ดาวให้ดาว เออกีตอบเร็วตอบไวมาก โอ้โห หนึ่งบทประพันธ์มีกลุ่มไหนยังไม่ตอบไหมลูกหนึ่งกลุ่มตอบได้หลายคำตอบนะเวลาหนึ่งนาทีเช่นเดียวกัน หนึ่งนาทีเช่นเดียวกัน ให้เพื่อนช่วยดูด้วยลูกเออ เห็นกับเข็มได้ไหมไม่ได้สระเอะเหมือนกันแต่ว่ามาตราตัวสะกดเป็นนอหนูกับขอไข่โอเคนะได้แล้วนะเด็กๆจับคู่สัมผัสถูกต้องแล้วนะต่อไปต่อไปเด็กๆดูต่อในเรื่องของสัมผัสที่ครูบอกนะคะที่เขาเรียกว่า
ถึงศพพระกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โท ทนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี
บางคนเสร็จแล้วนั่งรอลุ้นอยู่ว่าเพื่อนจะเสร็จทันไหม อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้คนที่เสร็จคนแรกนะคะเนาะคนที่เสร็จคนแรก
สร้างคนให้เป็น คนหมั่นฝึกฝนตามที่หวัง สั่งสอนเติมกำลังด้วยหวังให้ได้เบ่งบาน สร้างชาติให้อำไพเพียรสร้างไว้ให้ลูกหลาน ยิ่งใหญ่ดั่งสายธารแสนประเสริฐกว่าผู้ใด
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยถูกไหมลูก มาเลยมาเลยลองมาลองมาอ่ะไป เร็ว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  ลองดูสิ อ่ะเพื่อนบอกว่าพร้อมกายวาจาใจเอาไปต่อใครคิดว่าต่อ โอ้เยี่ยมมากอ่ะกลุ่มนี้เมื่อกี้ที่ส่งออกมาเนาะอ่ะให้เพื่อนฟังหน่อยลูกว่าตอนบทนี้ได้อะไรเยี่ยมมากถูกต้องลูก ให้ดาวเพิ่ม
ซื่อสัตย์สุจริตผันชีวิตจิตสดใส พร้อมกายวาจาใจ จักช่วยให้พ้นภัยพาล ซื่อไว้กินไม่หมด แต่ความคดกินไม่นาน นี่เป็นคำกล่าวขานแต่โบราณควรจดจำ
ต้องไหมลูกถูกต้องไหมคะอ่ะปรบมือให้ตนเองหน่อยเยี่ยมมาก อ่ะใช้ดินสอก่อนก็ได้นะลูกไม่เป็นไรแล้วเด็กๆก็จะได้ไป ตกแต่งแล้วก็เขียนเพิ่มเติมได้ท้ายชั่วโมง บีบีอาหัวมีนาอ่ะขอเสียงปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ
โรงเรียนฉันแต่ละวันมีแต่สุข ไม่เคยจะมีทุกข์ เรียนสนุกเพลิดเพลินใจ
อ่ะสัมผัสถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยดาวของเราที่เก็บสะสมมาตลอดทั้งชั่วโมงสามหนุ่มเมืองเขมรใครลูกกลุ่มไหนอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยเอ้า ไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาเป็นแก๊งลิงเผือกอ่ะปรบมือหน่อยเก่งมากให้นักเรียนทำ pop-up หัวข้ออะไรลูก ของดีบ้านฉันในชั่วโมงถัดไปเด็กๆนำกระดาษร้อยปอนด์ เอ สี่ มานำสีมาแล้วก็ไปฝึกแต่งกลอนที่บ้านเพิ่มเติมของดีบ้านฉันคือที่ไหนลูก เจ็ดริ้ว